สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในบทที่สอง ทักษะการสื่อสารและพัฒนาบุคลิกภาพการนำเที่ยวค่ะสำหรับในบทนี้นะคะ จะมีหัวข้อที่สำคัญด้วยกัน สาม หัวข้อค่ะ นั่นก็คือจิตวิทยาบริการ หลักการเป็นเจ้าบ้านที่ดี และหลักการสื่อความหมายนะคะ ซึ่งทั้ง สาม หัวข้อนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่มีความสำคัญค่ะ ที่ผู้นำเที่ยวชุมชนนะคะ จะได้พัฒนาทักษะในเรื่องของบุคลิกภาพ แล้วก็การสื่อสารเพื่อจะเป็นผู้นำเที่ยวที่มีประสิทธิภาพในชุมชนของท่านนะคะ มาเริ่มกันด้วยหัวข้อแรกนะคะ จิตวิทยาบริการค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับความหมายค่ะว่าจิตวิทยาบริการการท่องเที่ยวเนี่ยค่ะคืออะไรนะคะสำหรับจิตวิทยาเนี่ยเอ่อเป็นการนำเอาหลักทฤษฎี แล้วก็หลักการทางจิตวิทยานะคะ มาช่วยในเรื่องของการให้บริการทางการท่องเที่ยวค่ะ ซึ่งผู้นำเที่ยวนะคะก็ถือว่าเป็นผู้ให้บริการคนสำคัญในพื้นที่ชุมชนของท่านเลยนะคะ สิ่งสำคัญของผู้ให้บริการผู้นำเที่ยวนะคะ นั่นก็คือท่านจะต้องเข้าใจพฤติกรรมนะคะของนักท่องเที่ยวของท่านค่ะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้บริการนะคะในเรื่องของการนำเที่ยวได้ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว และสร้างประสบการณ์ที่แสนพิเศษค่ะ ในการท่องเที่ยวในพื้นที่ชุมชนของท่านนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะสำหรับผู้นำเที่ยวนะคะการเข้าใจจิตวิทยาบริการทางการท่องเที่ยวนะคะ จึงมีความสำคัญมากๆเลยค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าจิตวิทยาบริการเนี่ยค่ะมันมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดการรับรู้ค่ะว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือกลุ่มไหนค่ะ เมื่อเราทำความเข้าใจกับกลุ่มนี้ได้อย่างถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะเข้าอกเข้าใจเขาแล้วก็เน้นผู้รับบริการเป็นหลักนะคะ เป็นศูนย์กลางค่ะสำหรับความสำคัญในข้อที่สองนะคะ ก็เพื่อที่จะช่วยให้เกิดการเข้าใจค่ะ แล้วก็ยอมรับในพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะ เราต้องยอมรับว่าที่จะเข้ามาในพื้นที่ชุมชนของเราเนี่ยค่ะ ก็จะมีความหลากหลายกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมการท่องเที่ยว หรือว่าความชื่นชอบที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดังนั้นเนี่ยผู้นำเที่ยวจะต้องวิเคราะห์เข้าใจนะคะ แล้วก็ ยอมรับนะคะเพื่อที่จะออกแบบกระบวนการให้บริการเนี่ยค่ะให้ตอบสนองความต้องการกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นๆได้มากที่สุดนะคะสำหรับความสำคัญในหัวข้อที่สามนะคะก็เมื่อเรารู้แล้วนะคะว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเนี่ยค่ะมีความหลากหลายหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะผู้นำเที่ยวก็จะต้องให้ความสำคัญนะคะกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวนะคะและปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะในแต่ละกลุ่มที่มีความแตกต่างกันไปค่ะและข้อสุดท้ายนะคะเมื่อท่านได้เรียนในคอร์สนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมค่ะเมื่อไหร่ที่ได้มีโอกาสในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะจำเป็นที่จะต้องสังเกตวิเคราะห์ถึงความต้องการของนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มนะคะเพื่อนำมาสู่กระบวนการออกแบบการให้บริการที่ตอบสนองความต้องการและนำไปสู่ความประทับใจในการท่องเที่ยวเยี่ยมชมในพื้นที่ชุมชนของท่านค่ะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายกันต่อนะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายในที่นี้นะคะก็จะหมายถึงนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่ของท่านนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นค่ะว่ามักที่จะมีด้วยกันหลากหลายกลุ่มนะคะเราต้องสังเกตก่อนนะคะว่านักท่องเที่ยวเหล่านั้นนะคะของท่านเนี่ยเป็นใครค่ะมาจากไหนนะคะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยมาจากภูมิภาคไหนนะคะถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะคะมาจากภูมิภาคไหนนะคะก็มีความสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะเนื่องจากว่าภูมิลำเนาของนักท่องเที่ยวนะคะก็จะส่งผลต่อพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมแล้วก็ภาษาต่างๆที่จะใช้สื่อสารกับนักท่องเที่ยวของท่านด้วยนั่นเองนะคะประเด็นถัดไปค่ะนั่นก็คือในเรื่องของช่วงอายุหรือว่าช่วงวัยของนักท่องเที่ยวของท่านนะคะก็จะมีนักท่องเที่ยวหลากหลายช่วงวัยค่ะซึ่งในแต่ละช่วงวัยนะคะก็จะมีความสนใจในกิจกรรมทางการท่องเที่ยวที่มีความแตกต่างกันด้วยนะคะเราต้องสังเกตและวิเคราะห์นะคะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเขาเข้ามาในพื้นที่ของเราด้วยวิธีการอย่างไรนะคะมาในรูปแบบของแบ็คแพ็คตัวคนเดียวนะคะหรือว่ามาเป็นคู่หรืออาจจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นหมู่คณะอาจจะมาในแบบของการทัศนศึกษามาในรูปแบบของกลุ่มองค์กรจัดให้มานะคะก็มีหลากหลายรูปแบบเลยค่ะแล้วในแต่ละครั้งที่จะมีการจองการนำเที่ยวเข้ามานะคะนักท่องเที่ยวมาด้วยกันกี่คนค่ะก็จะมีผลต่อปัจจัยในเรื่องอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าราคาในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยเขามาแล้วเขามีความสนใจอะไรเป็นพิเศษนะคะสิ่งนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากที่จะให้พูดคุยนะคะกับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ก่อนที่จะมีการจัดโปรแกรมและกิจกรรมการท่องเที่ยวในพื้นที่ของท่านนะคะนักท่องเที่ยวมีเวลานะคะเท่าไหร่ที่เขาต้องการนะคะเราก็จะได้จัดช่วงเวลาที่เหมาะสมในการทำกิจกรรมเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สนุกแล้วก็ได้มีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับพื้นที่ของท่านด้วยนะคะชอบทำกิจกรรมอะไรในพื้นที่เป็นพิเศษบ้างนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นสิ่งที่ผู้นำเที่ยวชุมชนนะคะจะต้องให้ความสำคัญค่ะแล้วก็ นำเป็นข้อมูลนะคะเพื่อที่จะนำมาหารูปแบบในเรื่องของการนำเสนอนะคะกิจกรรมที่น่าสนใจและตอบสนองกับความต้องการของกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาด้วยนะคะท่านเองเนี่ยที่จะเป็นผู้นำเที่ยวชุมชนเนี่ยเวลาท่านเข้าใจนักท่องเที่ยวแล้วท่านก็จะได้มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อตะกี้นี้เกริ่นเอาไว้ เล็กน้อยแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการวิเคราะห์ว่า กลุ่มเป้าหมายตามแบบของช่วงวัยนะคะเพื่อท่านจะได้ออกแบบวิธีการนำเที่ยวนะคะให้กับแต่ละกลุ่มได้อย่างเหมาะสมค่ะสำหรับกลุ่มช่วงวัยแรกนะคะเราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นกลุ่มเยาวชนนะคะก็จะเป็นกลุ่มเด็กนะคะซึ่งก็สำหรับกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่ได้รับการส่งเสริมนะคะทั้งในระดับประเทศนะคะรวมไปถึงในระดับภูมิภาคด้วยนะคะให้กลุ่มเยาวชนเนี่ยค่ะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนนะคะดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้จะมีเยอะขึ้นแต่ในการนำเสนอการนำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวกลุ่มเยาวชนเนี่ยค่ะกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เขาชอบความสนุกสนานแล้วก็ความเพลิดเพลินค่ะดังนั้นเนี่ยผู้นำเที่ยวนะคะจะต้องออกแบบเนื้อหาหรือว่ามีเทคนิควิธีการพูดใดๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ค่ะเขาไม่เบื่อแล้วเขาก็สนใจที่จะติดตามร่วมกิจกรรมตลอดการดำเนินการท่องเที่ยวในช่วงเวลาของท่านนะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะควรที่จะสอดแทรกนะคะในเรื่องของการสาธิตให้ชมให้ดูกันนะคะรวมทั้งให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทดลองทำนะคะได้ลงมือทดลองทำบรรยายให้ฟังค่ะรวมถึงอาจที่จะใช้สื่อมีเดียอื่นๆประกอบด้วยก็ได้นะคะถ้าในพื้นที่เนี่ยมีนะคะกลุ่มถัดไปค่ะก็คือกลุ่มนักศึกษาก็จะเป็นกลุ่มเยาวชนนั่นแหละแต่ว่าโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะและการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยค่ะในแต่ละพื้นที่เนี่ยกลุ่มนักศึกษาก็จะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางกลุ่มเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชนอยู่แล้วก็จะอยากไปเที่ยวแบบไม่ได้สนใจความรู้มากแต่ บางกลุ่มทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็นักศึกษาที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะคะเข้ามาในแหล่งท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยค่ะเพื่อที่จะมีประสบการณ์แล้วก็มีข้อมูลในเชิงลึกบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมาเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการท่องเที่ยวแต่ในบางครั้งเนี่ยค่ะก็อาจจะมาเพื่อเอ่อได้รับข้อมูลเพื่อที่จะนำไปทำรายงานนะคะหรือว่าทำข้อมูลวิทยานิพนธ์อื่นๆด้วยนะคะดังนั้นสิ่งนี้นะคะก็จะต้องสอบถามนะคะกับกลุ่มเป้าหมายของเราก่อนว่าเข้ามาเดินทางท่องเที่ยวโดยมีวัตถุประสงค์อื่นๆประกอบใดๆบ้างนะคะกลุ่มถัดไปค่ะกลุ่มศึกษาดูงานนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มใหญ่เช่นเดียวกันนะคะในการที่จะมีโอกาสได้เข้ามาท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนะคะกลุ่มศึกษาดูงานนะคะซึ่งทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยเชื่อว่าในแต่ละชุมชนก็มีทรัพยากรที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบของศาสนา ก็มีนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะกลุ่มศึกษาดูงานที่สนใจในเรื่องใดนะคะ ก็ต้องสอบถามก่อนนะคะว่ามีความสนใจในเรื่องไหน แล้วก็จัดรายการนำเที่ยวรวมไปถึงในเรื่องของผู้บรรยายนะคะ ในบางครั้งกลุ่มศึกษาดูงานต้องการข้อมูลในเชิงลึก ดังนั้นเนี่ยผู้นำเที่ยวชุมชนเนี่ยค่ะอาจจะต้องเอ่อเชิญวิทยากรนะคะที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆในเชิงลึกนะคะหรือปราชญ์ชาวบ้านมาเป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มศึกษาดูงานนะคะ กลุ่มถัดไปค่ะก็คือกลุ่มวัยทำงานนะคะ ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ให้ความสนใจนะคะกับการเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่การท่องเที่ยวโดยชุมชนนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะนำเสนอข้อมูลในเชิงลึกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะก็ควรที่จะเชื่อมโยงข้อมูลนะคะ ให้มีความเพลิดเพลินนะคะ มีการผสมผสานรูปแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวให้มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีกิจกรรมสาธิต การที่จะจัดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ทดลองทำนะคะ บรรยายร่วมกับมีปฏิสัมพันธ์กับเจ้าของพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะคะ และกลุ่มสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยมีความชื่นชอบในการที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะคะ กลุ่มผู้สูงอายุจะมีความสุขมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาเที่ยวในชุมชนแล้วท่านได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ท่านได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะ ท่านได้มีกิจกรรมที่จะให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตรวมถึงในเรื่องของการระมัดระวังกิจกรรมการท่องเที่ยวที่ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะคะ แต่ว่าได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนได้ความรู้ได้เพื่อนนะคะ เวลาที่ท่านกลับไปออกไปจากพื้นที่ก็ได้เพื่อนด้วยนะคะ